นี่นะคะ ตอนนี้กำลังนั่งเรือกลับฝั่งนะคะเนาะ มองรอบๆนะคะ มีแต่น้ำนะคะเนาะ ให้มองดูรอบๆนะคะ
มีดนตรีด้วย
ถึงฝั่งแล้วนะคะ ถึงฝั่งแล้ว อ้าวลุงมาทีหลังทำไมถึงก่อนเรา
โอ้ยลุงเขามาก่อนเชย
เฮ้
ลุงมาก่อนลุงมาก่อน
ลุงมาก่อนเหรอ อ้าว คิดว่าลุงมาทีหลังทำไมถึงก่อน
ว้าวรถมาจอดอยู่พุ่นเด้อ
โอ
เอาบ่ต้องจอดอยู่พี่มันสิได้อย่างน้ำ
้ มันจะได้ย่างน้ำมาสั่น
มันสิลึกย้ายสิสำลักน้ำ
นี่นะคะ ก็ต้องไปขนรับส่งผู้โดยสารนะคะ
ไปอีกคุณลูก น้ำลึก น้ำลึกไม่
ไม่ต้องกลัวนะคะ ใครที่มีเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะไม่ต้องกลัวค่ะ
<laughs>
ลากเข้าไปอีกลากเข้าไปอีก
ลุย ลุยเข้าไปนะคะ
นี่ลูกอ้วนลากไปให้แม่เลยคุณอ้วน
ดูบอกว่าให้ลูกอ้วนลากไปให้แม่หน่อยวะท่านป้าจำลอง
เอาลงครับลุง
อ่าลงลงลงกันนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอให้เจริญเจริญเด้อ
ครับ
พาข้ามน้ำถึงฝั่งแล้ว ไปค่ะ เอฟ ซี ลงลงลงนะคะ หรือว่าจะจะนั่งเรือต่อบ่
เดียมเดียม เดียม บอกไปให้แผนมาถ่ายรูปกับลุงพลแน่
เอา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  โอ้ย
จับจับขายายออกแน่เออ
เอาจับขาย้ายออกนะขาย้ายติด ขาย้ายติดเหรอเด้อ
ลุงพลกับลุงก้อนเจอกัน
โอ้ยเนาะ
เอาลงไปก่อนลงไปก่อน
มานี่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยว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 
อึบอึบอ่าขอบคุณค่ะ ไหน โอ้ยนี่นะคะ ลงแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ นี่ยังคะ อะไรคะ อะไรเกิดขึ้น มีอะไรเกิดขึ้น
สองครับสองศพ
อะไรคะ อะไร อะไร โอ้โห
เหมือนกันมากเลย แต่ตัวใหญ่กว่าหน่อยนะ
ไหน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 
ฝาแฝดลุงพลเนี่ยเนี่ย
ไหนไหนไหนนี่บ่
เอาใหม่ก็ได้ครับ
เอาไหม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 
นี่นะคะ
ผมช่วยมาตั้งแต่ชัยภูมิแล้วครับ
ครับเออ
ไม่ได้กลับบ้านเลย
บอกโอ้
เออ
สาธุสาธุ
จ้า
นี่นะคะ สนานในงานลุงพลกาฬสินธุ์ครับ อย่าลืมนะที่ที่สุรินทร์จะได้ขาวเหมือนลุง
ครับครับ
นี่อย่างเงี้ย
ครับผมครับ
นะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
เอามาเอามาแน่ครับ
โอ้
นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางขึ้นรถกลับบ้านนะคะเนาะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะเนาะ อ้าวเล่นน้ำกันแล้วนะคะ ก็มี เอฟ ซี นะคะ
แล้วถ่ายเขาด้วยนะ
อืม อ้าวแบตเตอรี่จะหมดแล้วนะคะ
เกือบ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะไลฟ์อีกนะ ตัวเป็นแสน
คุณรัตนา